ครูดีไม่ใช่แค่สอนดีสอนเก่ง หรือสอนให้ลูกศิษย์เข้าใจ แต่ครูคือผู้ให้และชี้แนะให้ลูกศิษย์ได้เติบโตเป็นคนดีของสังคม สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับชาติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวศุภพิชญ์ อุตคำ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาเทคโนโลยี ด้านวิชาการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองฟ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต สาม การศึกษา ปริญญาตรี วิชาเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตบริหารการศึกษา ตลอดระยะเวลาการรับราชการครู ดิฉันยึดมั่นในหลักการครองตน ครองคน และครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล และเกิดคุณค่ากับสังคมมากที่สุดค่ะ จากผลการปฏิบัติงาน ดิฉันได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนต่างๆ มากมาย รางวัลระดับชาติ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรคุรุสดุดี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลผู้ฝึกสอนเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า รางวัลระดับภาค ครูผู้สอนยอดเยี่ยมเหรียญเงิน กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ในการประกวด โอเบก Awards ครั้งที่ เก้า รางวัลระดับจังหวัด เช่น รางวัลชนะเลิศ ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี รางวัลโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้รายวิชาคอมพิวเตอร์ รางวัลบุคลากรดีเด่น รางวัลครูดีสีโพเงิน ด้านวิทยากรได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรในโอกาสต่างๆ เช่น วิทยากรระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด วิทยากรการสร้างสรรค์สื่อและบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ให้กับคณะครูบุคลากรทางการศึกษากลุ่มพัฒนาคุณภาพ วิทยากรโครงการผลิตสร้างสื่อสร้างสรรค์ สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ด งานเขียนเชิงสร้างสรรค์ ผลงานเชิงสร้างสรรค์ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด งานวิจัยในชั้นเรียน การใช้งานโปรแกรม SketchUp วิจัยการสร้างสรรค์โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบโครงงาน โดยมีการเผยแพร่วิจัยให้กับคณะครูในกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รายงานผลตามตัวชี้วัดเฉพาะ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ระดับสถานศึกษา ผลการทดสอบในรอบ สอง ปีการศึกษาที่ผ่านมา มีผลการประเมินระดับ สาม ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละร้อย ผลการประเมินตัวชี้วัดร่วม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จุดเน้นของสถานศึกษา นักเรียนผ่านการประเมินในระดับดีเยี่ยม ครบทุกข้อ คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในระดับชาติ ระดับภาค ระดับจังหวัด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ต่างๆ รางวัลระดับชาติ เช่น รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน การประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ งานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเก้า ผลงานชิ้นงานของนักเรียน รางวัลของลูกศิษย์คือความภาคภูมิใจของครู ดิฉันจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบโครงงาน เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ สามารถสร้างชิ้นงานเองได้ นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เห็นคุณค่าในตนเอง สร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปในลำดับที่สูงขึ้น การเผยแพร่ผลงานนักเรียน นักเรียนมีการเผยแพร่ผลงานในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับชาติ ระดับภาค ระดับมหาวิทยาลัย ระดับจังหวัด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ระดับสถานศึกษา การพัฒนาตนเอง ดิฉันยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ารับการพัฒนาอบรมตนเองอยู่เสมอ พัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาสร้างสื่อสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ นำไปบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การแก้ปัญหาการพัฒนาผู้เรียน แก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน แก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนโดยใช้นวัตกรรมทางการเรียนการสอน เช่น การสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน การแก้ปัญหาโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดิฉันรัก ศรัทธา และมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครูเป็นอย่างยิ่ง มุ่งมั่น ทุ่มเทเสียสละ อุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มที่ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน พร้อมน้อมรับคำแนะนำติชมต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงการปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
เติมเต็มภูมิปัญญา